อาการหนาวในเป็นอาการของผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆควรระวังเอาไว้ เพราะว่าอาการนี้มันส่อถึงอันตรายได้นะคะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะ บางคนอาจจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำไปว่ามันคืออะไร หนาวใน ผู้หญิงทุกวัยสามารถมีโอกาสเกิดอาการนี้ได้เมื่อเจออากาศหนาวนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับอาการหนาวในและการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะ อาการหนาวในคืออะไร อาการหนาวในสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้หญิงทุกวัย โดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่ได้อยู่ไฟหลังคลอด ตามตำราแพทย์แผนไทยเชื่อว่า การคลอดลูกทำให้สูญเสียความร้อนในร่างกาย เสียธาตุไฟ ร่างกายขาดความสมดุล และยังสามารถเกิดในผู้สูงอายุที่กำลังจะหมดประจำเดือน หรือหมดประจำเดือนแล้ว ผู้หญิงที่ประจำเดือนมาผิดปกติ เช่น ประจำเดือนมาน้อย เป็นไข้ทับฤดู มาไม่ตรงวัน ปวดประจำเดือนรุนแรง ลักษณะของประจำเดือนมีสีคล้ำ เป็นก้อน เป็นริมนะคะ ให้เฝ้าสังเกตเอาไว้ ให้เราเริ่มสังเกตโดยเริ่มสังเกตจากตัวเองกันนะคะ ว่าโดยเฉพาะเรามีความรู้สึกหนาวง่ายและมากกว่าคนทั่วไปหรือเปล่านะคะ นี่คืออาการเริ่มต้นบ่งบอกถึงอาการหนาวใน บางครั้งแค่ฝนตั้งเค้าก็เกิดอาการหนาว มือเท้าเย็นปากเขียวมือเขียวหนาวสั่นสะท้าน เหมือนเลือดไหลเวียนไม่ดี และเมื่อมีอาการหนาวในเป็นประจำจะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมานะคะ เช่น ปวดหลังชานะคะ มีอาการชาชาขัดขัดขัดชาขัดข้อสะโพก มีจ้ำเขียวตามร่างกายได้ง่าย เป็นไข้ทับฤดูทุกครั้งที่มีประจำเดือน มีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีอาการเป็นตะคริวนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ ให้เฝ้าระวังเอาไว้ แต่ทีนี้อาการดังกล่าวอาจยังไม่เป็นข้อสรุปที่แน่ชัดว่าเกิดจากสาเหตุใด และมีลักษณะอาการแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ถ้าปล่อยทิ้งไว้จนเป็นมากก็อาจเป็นอาการปวดหน่วงท้องน้อยจนถึงมดลูกอักเสบ ซึ่งเกิดจากการที่ไม่ได้รักษาตั้งแต่เริ่มแรก เนื่องจากเราไม่คิดว่าจะเป็นอาการของโรค ฟังดูแล้วน่ากลัวไหมนะคะสำหรับอาการเล็กน้อยที่มักเกิดเป็นประจำสำหรับผู้หญิง โดยแพทย์แผนไทยถือว่าเป็นอาการของกลุ่มมดลูกอักเสบที่ต้องรักษาด้วยการปรับสมดุลธาตุอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถรักษาหายได้ เจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้เปิดเผยว่าสำหรับขั้นตอนการรักษาอาการหนาวในด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย เน้นการรักษาด้วยการจ่ายยาที่ช่วยปรับธาตุทั้งสี่ให้สมดุล และจ่ายยาที่ช่วยบำรุงเลือดที่มีรสร้อนสุขุม เพื่อกระจายเลือดให้ไหลเวียนได้ดี และทำให้ไฟธาตุทำงานได้ดีขึ้น ใช้ต้มกินติดต่อกันนาน 1-3 เดือน เพื่อเป็นการปรับสมดุลให้ร่างกาย ซึ่งต้องได้รับการตรวจจากแพทย์แผนไทยอย่างละเอียดว่า ต้องปรับอะไรบ้างขึ้นอยู่กับอาการและธาตุของคนไข้นะคะ ต้องได้รับการตรวจก่อนนะคะ หากเป็นมากก็จะจ่ายยาจำพวกเบญจกุล ซึ่งในตำรับยาประกอบด้วยห้าวขิง รากเจตมูลเพลิง ดีปลี รากชะพลู เถาสะค้าน จะช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายและกลุ่มว่านชักมดลูก โดยอาจใช้ว่านชักมดลูกไพล ขมิ้นอ้อยเพื่อช่วยในการดึงมดลูกกลับเข้าที่ และถ้าเป็นมากต้องใช้ทั้งต้มกินและต้มอาบด้วยนะคะ ผู้ที่มีอาการเหล่านี้อาจจะมีภาวะมีบุตรยากได้ด้วยนะ การรักษาจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนนะคะ แต่จะใช้ขั้นตอนไหนบ้างก็ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละบุคคลนะคะ ขั้นแรกเรามาดูกัน ขั้นแรกก็คือการปลูกไฟธาตุ การปลูกไฟธาตุคือการใช้ยาร้อน ปลูกให้ธาตุไฟทำงาน เนื่องจากอากาศหนาวในมักเกิดขึ้นเมื่อร่างกายขาดธาตุไฟ เราจึงควรปรับสมดุลธาตุในร่างกายก่อน ต่อมาขั้นที่ 2 ก็คือการบำรุงไฟธาตุ โดยการใช้ยารสเปรี้ยวเน้นไปที่การฟอกเลือด บำรุงเลือดเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง เมื่อผ่านขั้นที่ 2 ไปแล้วก็เข้าสู่ขั้นที่ 3 ก็คือการใช้ยาร้อนที่สุด เพื่อช่วยขับโลหิตและของเสียออกจากร่างกาย เช่น เจตมูลเพลิงหรือว่านชักมดลูก เพื่อให้ร่างกายมีการขับของเสีย เช่น ประจำเดือนออกจากร่างกายให้หมด ไม่ให้มีตกค้าง ซึ่งอาจทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดช็อกโกแลตซีสต์ได้นะคะ อาการเพียงเล็กน้อย เช่น ประจำเดือนตกค้าง หากไม่สังเกตอาจนำไปสู่โรคอื่นๆ คือช็อกโกแลตซีสต์หรือโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เป็นอีกโรคหนึ่งที่ผู้หญิงในยุคปัจจุบันเป็นกันมาก ผู้ป่วยจะมีอาการปวดประจำเดือนอย่างรุนแรงและปวดมากขึ้นเรื่อยๆทุกเดือน การวินิจฉัยของโรคช็อกโกแลตซีสต์หากอัลตราซาวด์แล้วเห็นก้อนชัดๆ ก็จะสามารถบอกได้ทันที ซึ่งตามตำราแพทย์แผนไทยคัมภีร์ชวดารก็มีการกล่าวถึง การรักษาก้อนที่อยู่ในท้องโดยใช้เจตมูลเพลิง เจตมูลเพลิง ซึ่งมีสรรพคุณเน้นในการขับของเสีย ผู้หญิงทุกคนนะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดก้อนในท้อง หรือที่แพทย์แผนปัจจุบันเรียกว่ากลุ่มมดลูกอักเสบ หรือกลุ่มอาการช็อกโกแลตซีสต์ซึ่งทางแพทย์แผนไทยมีแนวทางป้องกัน สามารถทำได้โดยกินยาสตรีทุกเดือนก่อนมีประจำเดือน เพื่อให้มีการขับประจำเดือนซึ่งมีของเสียออกให้หมดออกจากร่างกาย ไม่ให้มีการสะสมคั่งค้าง สำหรับยาสตรีนั้นทางแพทย์แผนไทยแบ่งเป็นยาขับและยาบำรุง เช่น ยาประสะไพลนะคะ ยาประสะไพลมีส่วนผสมของไพลเยอะนะคะ มีไฟ 5 กอง ประกอบด้วยสมุนไพรร้อน 5 ชนิด ไฟประไลกันนะคะ มีทั้งสมุนไพรที่มีรสร้อนและมีสรรพคุณในการบำรุงและฟอกเลือดนะคะ ยาเหล่านี้มีการใช้แตกต่างกัน ถ้าผู้ป่วยเป็นธาตุไฟเขาจะไม่จัดไฟ 5 กองให้ แต่อาจจะใช้เป็นไฟประไลกันแทน เพื่อใช้ในการฟอกเลือดได้ด้วยนะคะ ยาสตรีที่ยกตัวอย่างมาทั้ง 3 รายการนับเป็นยาสามัญประจำบ้าน และปัจจุบันยังได้บรรจุอยู่ในบัญชียาหลักที่โรงพยาบาลทั่วไปมี และสามารถจ่ายให้คนไข้ได้นะคะ ให้เราสำรวจตัวเองก่อน และหากเริ่มมีอาการเล็กน้อย เราต้องไปปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อหาวิธีรักษาอาการและตรวจโรคอย่างละเอียด